สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านงิ้วตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์ ศรีสะเกษครับพระเมืองหนังกลางแปลงนะครับบุญมาภาพยนตร์นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ โอ้กำลังสายเลยครับนี่ตอนนี้2 ทุ่มนะครับ
พ่อนะ คือคู่ผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
โอ้บรรยากาศหมู่บ้านสายอยู่บ้านไซ หมู่บ้านสายอยู่บ้าน หนองว่าชมพูทองวันนี้มาสายอยู่เมืองจันทร์นะครับเนาะ
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
นี่ครับ บุญมาภาพยนตร์
บางเทื่อ สิ่งที่เราแนมบ่เห็น ก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเดะ เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเรามื้อนี้ เป็นญ้อนไคอ้อ
บักเล็กนะกูว่ามันบ่ได้ตายญ้อนผีแม่หม้ายหรอก หรือว่า ปอบ
เทื่อนี้เว้นกับตาเลยเด้
จีฟาบุตรจีชางเกือบสังหารฝ่าบาท รบกวนท่านแม่ทัพบุกเมืองซีฉี
เพื่อให้ทันสวรรค์ถูกยกเลิกเราต้องชิงเฟิงเสินปังมา หลังจากคืนนี้ ในซีฉีจะไม่มีใครเหลือรอดชีวิตเลยสักคน ทำไมถึงไม่หลบที่เขาฉีซานน่ะ ซีฉีเป็นบ้านของท่าน และมันก็เป็นบ้าน เราต่างต่อสู้เพื่อครอบครัว ถ้าวันนั้นมาถึงข้าจำตัวเองไม่ได้ จงเอากระบี่ให้ข้าดู เจ้าควรเป็นผู้นำมวลมนุษย์ในโลกใต้หล้า
รู้สิว่าไขข้อบศรัทธา
ข้าพเจ้าขอลาสิกขา
ข้าพเจ้าขอลาสิกขา
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นคฤหัสถ์
เป็นคฤหัสถ์
ลาก่อนทางธรรม สวัสดีทางโลก
แล้วหลวงมันก็ไปไหนอะผมว่าหลวงพี่เขาน่าจะไปกรุงเทพนะครับ
มึงนึกออกยังจะทำงานอะไร รู้จักเฮียรวยคุยเข้าไว้ คนเนี้ยเขาเป็นคนที่ชอบผลักดันเด็กใหม่ๆให้มีอนาคต
ผมไม่อยากแข่งมอไซค์
สูงโปร่งจมูกโด่งแหลมเฟี้ยวเฟี้ยวเลยครับพี่
นี่มันตกเงินตกทองที่ผมอยากได้เลยนะครับท่าน ตอนนี้ข่าวกำลังดังด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแม่โดนคอลเซ็นเตอร์จับไปนะ
คอลเซ็นเตอร์
วันหนึ่งมี24 ชั่วโมง แต่มันให้เด็กพวกนี้ทำงานให้มัน48
อีเรียมอยู่ที่ไหน กูถามว่าอีเรียมอยู่ที่ไหน ว่าไง
โตโลบิน
เป็นบรรยากาศเก่าๆนะครับ นี่ ก็มือฉายเป็นคุยกับFC แฟนคลับกันอยู่ทำหน่อยนะครับผม เอานะครับ นี่คือนั่งบรรจภาพนะครับเป็นกำลังเบื้องหนังกัน
หมอยาเทวดา
อ่ะ ฉายหนังเรื่องแล้วครับเนี่ย ครับบรรยากาศเก่าๆนะครับย้อนยุคย้อนยุคครับวันนี้ อีกหนึ่งบรรยากาศหนังกลางแปลงนะครับที่บ้านงิ้ว อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษบรรยากาศเก่าๆบ้านเฮานะครับเนาะ
นี่แค่ซ้อมจริงจังอะไรนักหนาวะเออแล้วตากูก็ไม่ดีชิบหายเดี๋ยวกับพี่พระ
พามาชมหนังกลางแปลง นะครับ
ก็ลุงบอกให้ฉันเต็มที่อ่ะ
มึงก็เต็มที่เกินไป
หนังของอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
แม่งแทงพวกกูเป็นกบ
อ่ะนางแรมนางแจ่มไปดูขนมข้างในกัน ไป
อ่ะจ้ะ
เร็ว
ไปจ้ะป้า
มา แล้วมึงจะมายืนรอให้แม่มากลับมาตีมึงอีกรอบยังไงฮะ
กูจะอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวไปทำไม ลูกชายผู้ใหญ่อะไรนั่นเขาไม่สนใจกูหรอกโน่นเขาสนใจคนโน้นโน้น
และทำไมมึงถึงไม่ทำให้เขามาสนใจมึงล่ะ
บรรยากาศเก่าๆนะครับหนังกลางแปลงของอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับบุญมาภาพยนตร์นะครับ มีการมีงานก็ติดต่อไปทางหำน้อยชาแนลหรือว่า เฟซบุ๊กทางพจกต้นบุญมาภาพยนตร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ขนมบ้านแม่จันเนี่ย ไม่เป็นสองรองใครเลยนะเนี่ย
ฉายที่บ้านงิ้วตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ของที่ผู้ใหญ่ทานกันวันนี้ ก็ฝีมือแม่แรมทั้งนั้นนะจ้า
ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
โอ้โห